งานในอนาคตได้
รู้จักคณะนี้มาจากรุ่นพี่ค่ะ เพราะว่ารุ่นพี่เคยเรียนที่นี่มาก่อนค่ะ แล้วเราก็สนใจเราก็เลยมาเรียนบ้างค่ะ
ดันและเป็นตัวจุดประกายที่ทำให้ผมสนใจในด้าน การปกครองก็เลยเลือกเรียนที่คณะรัฐศาสตร์ ซึ่งคณะรัฐศาสตร์ของมพะเยาก็ถือว่าเป็นคณะที่ตอบโจทย์ คนรุ่นใหม่อย่างเรามากๆครับ
คณะนี้ได้จากเพจมหาวิทยาลัยพะเยาทำให้รู้สึกชื่นชอบคณะนี้มากๆเลยค่ะ เพราะตรงกับสิ่งที่เราสนใจแล้วก็ชื่นชอบค่ะ
หากย้อนกลับไปช่วง สี่ ปีก่อนนะครับ ตอนนั้นพี่ก็กำลังจะเข้าปีหนึ่งด้วยมหาวิทยาลัยพะเยาเป็นมหาวิทยาลัยน้องใหม่นะครับ ตอนนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีการเกิดชื่อเสียงเลื่องลือนามกันก็เลยรู้จักครับ
ก็โดยส่วนตัวแล้วนะครับ เป็นคนที่ชอบพื้นฐานในการการเมืองการปกครอง แล้วก็ระบบกฎหมายเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับ ก็เลยลองศึกษาเกี่ยวกับคณะรัฐศาสตร์ แล้วก็คิดว่าสามารถเอาไปต่อยอดในสายงานในอนาคตได้ครับ